สวัสดีแฟนเพจ Facebook นะคะ สวัสดีแฟน YouTube ของช่องเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์รถไถมือสอง Channel นะคะ วันนี้รอบเย็นนะคะ เราอยู่ที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ วันนี้จะส่งรถแทรกเตอร์คูโบต้า 34 แรงม้านะคะคูโบต้า L3408DT นะคะ คันนี้ในราคาถูกๆเลยนะคะ พร้อมใช้งาน 185,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ตรวจเช็คให้แล้วพร้อมใช้งานนะคะ เก็บสีให้รอบคันเลยนะคะ ตัวนี้แถมอุปกรณ์ 2 ชิ้นเป็นใบดันดินหน้านะคะ แล้วก็เป็นผานโพน5ตราช้างนะคะ ผ่านการตรวจเช็คจากช่างผู้ชำนาญงานจากร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ ระบบไฟต่างๆนะคะ แล้วก็ระบบน้ำมันนะคะ ระบบไฮดรอลิกนะคะ อันนี้ก็คือผ่านการตรวจเช็คแล้วเรียบร้อยนะคะ แขนกลางโซ่ข้างนะคะ หรือว่าสลักต่างๆ ตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟส่องอุปกรณ์นะคะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้ สำหรับลูกค้าที่หารถไปใช้งานอยู่นะคะ สนใจรุ่นไหนก็โทรสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ที่เบอร์ 0942640798 ค่ะ 0952503888 ค่ะ หรือว่าจะแวะเข้ามาชมที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่สามแยกไดโนเสาร์ตำบลปูนเสาอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สนใจรถสวยไปใช้งานนะคะ สนใจบริการดีๆนะคะ ที่นี่เลยนะคะ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ สวัสดีค่ะ